สวัสดีครับพ้อกัน อี พี ที่สองครับ กูด่างกลับบ้านครับพี่น้องได้เวลาแล้วครับ เดี๋ยวไปลุ้นไปชมนำกันว่า อี พี สองของเฮา กู้กลับบ้านมันสิมาน คือรอบแรกบ่ครับ เดี๋ยวไปลุ้นนำกันครับพี่น้อง เดี๋ยวลงคอยก่อน ไปลุ้นไปชมนำกันครับ ติดแล้วตัวหนึ่งหัวม่วนครับพี่น้องพูดมันเอาไปพันอยู่ป่าพุ่น ขาวจุนพูนอยู่พุ่นพี่น้อง เบิ่งครับ
ฝากหากินเบาๆนะ จ้างกูกับบ่คืนฝันหมด
<laughs> นี่ครับ ตัวแรกครับ ไปลุ้นนำกันครับพี่น้อง
อู้อิหยังคือตึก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 
พูน พูนครับ
ติดแล้ว ติดติดแล้วครับ
นี่ครับพี่น้อง
คือนะ
มันมานครับ กูด่างกลับบ้าน อี พี สอง บาทนี่
เออนะ
โอ้ หลายหลายพี่น้อง ปลามีแต่ตัวงามๆคือเก่าแล้วครับ
อู้พี่
อันผู้อื้อไปก่อนก็มีครับ
ปลดแล้วเนาะ
โอ้ลุดลุด
บรุษดอก
โอเคโอ้หามันก็เช้าอย่างดี
ก็ปล่อยเพิ่นไปเพิ่นบ่ได้เบ็ดอายุไข
อืม
มาแล้ว มาอีกแล้ว
นี่ครับ ตัวงามๆเลยพี่น้อง ทางพี่ก็ติดอีกแล้วพี่น้องพูดครับขาวๆนี่ครับ หลุนนำกันไปเรื่อยๆพี่น้อง อี พี สองของเฮา
ปลาสวบสวง
นี่ครับ สิเต็มด่างแล้วพี่ โอ้พูดอีก
พุ่มเลย อืม
เฮ้ย
พูดนะ
ทางพูด
โอ้ยหาเผาเนาะ โอ้ปลากระเดือด
ปลากระเดือดก็มี
โอ้พี่
ยก นี่ตัวนี้ก็มี นี่อยู่ทั้งพี่พี่น้อง
โอ้ย
ได้หลายอยู่ครับ กูกลับบ้านละบาทนี่
พันคักแท้
อืมตัวนี้
กูงได้นี่
กูไปใส่ละ
นี่ครับพี่น้องตัวหนึ่งติดข้างล่าง
ที่ข้างล่าง
หลุนไปนำกันเรื่อยๆพี่น้อง อย่าไหลมันสิเข่าอุ้ม
ฮะ
มันสิเข่าอุ้มเบิด
เขาดัง
ให้มันเข้าด่างนี่มันเขาอุ้มอ้ย่างนี้
โอ
สิกู้แล้วยังมาห่วงเขาอุ้มเขาเอาอุ้มอีก
<laughs> นี่อีกตัวหนึ่งพี่น้องนั่นน่ะ
เงือดอ่ะ
นี่ครับ ตัวงามๆคือเก่า
เนี่ย
ตัวหนึ่งครับพี่น้องนี่
โอ้ยดิ้นก็คักนะ
ตัวงามๆเลยครับ
ยังไง
โอ้
พุดหากันนั่นล่ะมันจั่งสิทัน
เจียมเจียมเจียม ด่างเสียนนี่เจียมอยู่
บ่คือเนาะ
หลุนนำกันไปเรื่อยๆครับพี่น้องใช่
โอ้โหคุณ ดิ้นนี่นะวิ ดิ้นข้างหน้า
โอ้
ดิ้นแห้งสิวะ
ย
เอ๊ะมันก็ดิ้นเนาะ คันบ่ดิ้นสิว่าดิ้นบ่
นี่เด้พันอุ้มลุมอยู่นี่นี
เออเนี่ยอื่ ม
โอ้ได้หลายอยู่คือเก่าอยู่
เออได้หลายคือเก่า
เอ๊ะ
ด่างกันหยังเพิ่นได้
นี่อีกตัวหนึ่งพี่น้องเห็นแล้ว นี่อยู่ในน้ำนี่ เห็นว่าพี่น้องนี่ลืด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 นี่ เนี่ย อู้ อย่าดิ้น อย่าดิ้นนะจ๊ะ
อู้ เต็มหน้า
ลุ้นนำกันไปเรื่อยๆครับพี่น้อง
โอ้ ตัวคนขวาเกียรติเด้ปากนี่
โอ้ย
เขาสิว่าขึ้นตัวแล้วก็ขอตัวกัน
เออ
บ่เลี้ยว นี่น่ะสิ
นี่ตัวหนึ่ง
นี่ตัวหนึ่งสองโตคน
สองแล้ว
โอ้สองโอ้งามงาม
นี่ สองนี่ตัวงามๆเลยครับ นี่ทั้งพี่อีกตัวหนึ่งพี่น้อง
มันตายแล้วใส่กระมังใส่น้ำ
นี่ครับ นี่ตัวหนึ่งพี่อยู่พี่อีกตัวหนึ่งพี่น้องเห็นมั้ย สี่ตัวติดติดกันเลยครับ
ยึดไว้บ่หัดเก่าก็ติดคือเก่า
ทั้งพี่ก็มีนี่
นี่มันอยู่กับหัวใส่ดีเนาะ
โอ้ทางอ้อม
ที่สุดปากแล้วครับบาทนี้ นั่นอีกตัวหนึ่ง นี่ครับ ว่าที่สุดปากก็ยังถือกับพี่น้องหมานขนาดครับมือนี่
งาม
คันเอาไว้ดนๆนี่ปุ๊บก็สิคักอันนี้ ประมาณสองสามชั่วโมงนี่สองชั่วโมงนี่ล่ะพี่น้อง
เอาไว้มืออื่นขึ้นอืดครับ หลายโพด
สุดปากแล้วพี่น้องบาทนี้
โอ้ปลาไหล มาเด้อไผ่หูหมองนี่มามาใส่เด้อครับ แต่บอกหมองเลย
สุดปากแล้ว อันนี้ไปไปลุ้นปากใหม่ครับปากอื่นต่อไปลุ้นกันต่อครับ
กูเลยประสาทกูเลยร้อนบาดกูเห็นเลย
ติดคือตื่นเอานี่ โอ้ย คือแหลกเลย
โอ้ตัวหนึ่งอยู่พูน ตัวงามๆครับพี่น้องไปลุ้นกันต่อครับไปเรื่อยๆ สงสัยสิได้ซักเทือละดัง ไม่ได้ซักจักเทือ
ว่าไม่เอาลวดสารเนาะ
นี่ครับพี่น้องสามสี่ปืดพี่น้องสุดยอด
ใครจะกูอีวะ
ตุนนำกันไปเรื่อยๆครับ มองละสองมองละสี่กะไข่แต่อยู่ อีหยังแม่นมันอีกบ่นั่น โอ้ติดอีหยังบ่นั่น
ทีมมันเกาะกันมั้ง
เออ
อักหนึ่งพี่น้อง
ติดอยู่โอ
โอ้หัว้ม่วนครับตัวหนึ่ง
นี่แต่ของกูล้วนๆตอน
เออ
เออครับ จังแล้วเอาแต่ตัวทีมาใส่ก่อนเนาะ
เอ้ยจะไปว่าแล้วแบบนี้กินย้อนกูได้มือนี่
เสียงบอกครับ เดี๋ยวของยิบมาก่อนเนาะ
ว้าไปหม่องใดโยนตะดังหน่อยกูถิ่มให้แต่กูใส่ซั่นนี่
แล้ว หลุนไปน้ำกันดีครับพี่น้องเพราะมันสิมาอีกบ่ เงียบเสยบาดนี้
อืมมันอยู่ใต้ตีนพูน อี
มีดินอยู่
ท่านท่าน
ผู้ใดว่าเงียบ
ดินอีกแล้วพี่น้อง เนี่ย ได้อีกแล้ว
ไปวังหันเด้นี่
ตัวงามๆครับ
มื้อตอนนี้ออกบ่ได้เก็บออกหมดเลย
ไปเรื่อยๆพี่น้องไปเรื่อยๆ
อือ
สิมีตัวให้เขาเห็นอีกบ่
นี
นี่แน่
่ นี่
โอ้ครับ
เดี๋ยวอยู่ใต้ตีนยังวะ
นี่อยู่ข้างใต้
หลุดหลุดหลุดโอ้โหบ่หลุด
นี่ครับตัวงามๆครับพี่น้อง
ถ้าจะหลุด
ใส่
ติด
ใส่
เงียบ
เงียบกริบ
ยังมันทันได้ฮอดเหอะเนาะ
เออ
ถ้าเอาน้ำเหอะ <laughs> หากินน้ำเหอะตัวนี้
แต่แต่ แต่แต่กูก็ล้นบ่ยังล่ะ
เออ
เอา เงียบแล้วครับพี่น้องบาทนี้ สุดปากแล้วพี่น้องปากนี่ก็ได้เจ็ดแปดตัวคือกันครับ
ได้เก็บแปดโต
แต่เจ็ดแปดตัวคือเก่า เดี๋ยวไปรุ่นปากใหญ่กันครับ ด่างตาใหญ่คันถือกะสิได้ทายให้พี่น้องเบิ้งคันบ่ถือกะ
บูบี
บ่ได้ทายครับพี่น้อง สิทายตั้งแต่ตอนมันถือให้พี่น้องเบิ้งคันว่าด่างว่างเป้ากะ ปล่อยมันไปเรื่อยๆครับ
บ่ถ่ายครับอาย
เดี๋ยวเราไปชมผลงานกันอยู่ท้ายรถพี่น้อง อี พี สองมันสิได้หลายส่ำใด เดี๋ยวไปชมนำกันครับ กูด่างเบิดแล้ว ไปรวบรวมผลงานกันอยู่ท้ายรถพี่น้อง นี่ครับผลงานเฮา EP สอง ยังปลดยังบ่ทันแล้วอยู่ครับทางพี่ กสิได้อยู่ประมาณสองโลกว่าครับพี่น้อง EP สองของเฮา กูด่างมาเบิดแล้วครับ
ปลามันก็ตัวทอกันแล้วก็มอเห็น
กำลังปลดอยู่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ พอสำนี้ครับพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆและอย่าลืมครับกดติดตามให้ผมนามคันคาย ชาแนลและทีมงาน สำหรับคลิปนี้ ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม ค่ำคืนนี้กลับบ้านก่อนพี่น้องปลดปลาแล้วก่อนกสิกลับแล้วครับ